นะสองปืนนี้นะครับนี่ผมจะเอาสองปืนนี้ไปเล่นนะครับ
โอ้
Reloading.
ไป
Reloading.
ไม่รู้อะไรเลยนะ
Wicked sick.
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย map ไอ้บ้า map หายกูตาย มาดิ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 ควัน มก โอ้โหของใหญ่ไม่ได้ reload โอ้โหที่แม่งมาเป็นบ้องบ้องอย่างใหญ่ ตายไป
Wicked sick. Reloading.
เกือบไม่รอด เหมือนในคนนี้มันอยากเล่นด้วยว่ะไอ้บ้องข้าวหลามเนี่ยบ้องข้าวหลามเนี่ย มันเอาบ้องข้าวหลามมาทำไมวะ
เดี๋ยวในคลิปนี้ผมจะเอาสองปืนนี้ไปเล่นนะครับ ก็คือปืนนี้ กับปืนนี้เลยนะครับผมนะสองปืนนี้นะครับ ก็ผมแต่งไปแล้วนะครับ แต่งให้ยิงนิ่งทั้งคู่นะ แล้วก็อันนี้เอาไว้ยิงไกล ยิงระยะกลางๆ อันนี้เอาไว้ยิงใกล้นะเดี๋ยวแจกของแต่งประมาณนี้เลยนะครับ นี่ก็ เน้นควบคุมให้มันเยอะๆหน่อยนะครับ แล้วก็ปืน ไอ้นี่ ของแต่งก็ประมาณนี้เลย นะครับ มันยังสามารถ แต่งอะไรได้อยู่ไหมแต่งได้แค่นี้ โอเค ไปเล่นแล้วครับ หมดแรงไป
โอเค
ผ่านตรงนี้นะครับ เดี๋ยวลงตรงเรือนจำ มีคนที่ <laughs> ชาเด็ดชาเด็ด โดด
Reloading.
ผมเสียเวลาเนี่ย โหผมตายแน่เลยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ เสียง กินน้ำเปล่า โหตังค์เยอะเว้ย100 นัด พัน ซื้อปืน
Enemy hit. Good run, team.
95โอเค นี่ ตรงนี้สิ เราไปเล่นกันด้านบนครับ ไม่รู้ โอเคครบ โอ เค นี่แหละลองเทสแล้วอันนี้ยิงไกลนะ เป็นปืน
Luna, you've got Reloading.
ไอ้บ้านี่มันยุ่งอะไรด้วยวะ
Loadout airdrop.
เนี่ยมันรอดเลยเนี่ยโอ้
Enemy. Reloading. Good run, team.
เฮ้ยไอ้บ้า
Trouble.
เดี๋ยวต้องไปเคลียร์ครับ นะ เล่นกันสักขนาดนี้ อาจจะต้องมี ลงไม้ลงมือกันบ้าง เดี๋ยว ไปละ จริงแม่งลงไปเฉย หรือว่ามันกำลังขึ้นมา ไป
Reloading.
ไอ้บ้าเนี่ยเหรอ
The safe zone has been redefined. Mega kill!
เกือบ
Luna, you've got reloading.
เกือบ มีคนพุ่งด้วยวะ อะไรเนี่ย ผมว่าไม่ไหว ตัวนี้
Reloading.
จะไม่ไหว
I'm in trouble.
ชิวเกินชิวเกิน
Enemy
โอ้ทำไมแต่ตะกี้ยิงชิวจังเลยวะ เอ้ก็ผมยิงไม่โดนนะตะกี้ เล่นชิวมากเลยผมตะกี้ ขึ้นหน่อยขึ้นหน่อย อยู่ที่เดิมแล้วมันไม่ค่อยเร้าใจ ไปฝั่งนั้น
Let's go here.
เดี๋ยวผมไป ซุ่มด้านบนนะครับ
The safe zone is shifting.
ไม่รู้อะไรเลยนะ
Wicked sick!
เดี๋ยวไปเล่นตรงนั้นบ้างดีกว่า เผื่อมีอะไรให้เล่นหนุกนะครับ
UAV support called in.
มี เฮ้ย เฮ้ย
Trouble. Redefine.
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแมปไอ้บ้าแมปหากูตาย
Luna, you got this.
มาดิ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 
Reloading.
ควัน มก โอ้โหของใหญ่ไม่ได้ reload โอ้โหที่แม่งมาเป็นบ้องบ้องอย่างใหญ่ ตายไป
Wicked sick! Reloading.
เกือบไม่รอด เหมือนในคนนี้มันอยากเล่นด้วยว่ะไอ้บ้องข้าวหลามเนี่ยบ้องข้าวหลามเนี่ย มันเอาบ้องข้าวหลามมาทำไมวะ โอ้ยโอ้ยโอ้ย
UAV support called in.
โอ้ ย อยู่ไม่ได้ ไม่มา
Trouble.
บักหำบักหำ บักหำ ไอ้หำเอ้ย ไอ้หำเอ้ย
Reloading.
ไม่
The safe zone is shifting.
โอ้โหมันมาตรงนี้ไอ้บ้า นี่เป็นไงล่ะ
The safe zone is shifting.
ตายโคตรซื่อบื้อเป็นไงล่ะ เอาหลุดเอาเลยดีกว่านะครับ เสียงนะ คนเอาปืนอะไรดี เอาปืนยิงไกลดีกว่าอุ่นใจนะครับ โอ้หยิบผิดปืนในบ้าโอ้โห
The safe zone has been redefined.
ของผมมันเป็นไอ้นั่น โหลดเอาทดลองแล้วผมคิดว่ากดล่างแล้วมันได้ปืนผม ไม่เป็นไร โอเค อย่างน้อยก็มีสไนเอาไว้ยิงเล่นนะ คือ
UAV support called in.
โอ้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาไหมล่ะ
Enemy hit.
เอาละเอาละ
Trouble.
มึงเล่นอะไรมึงเนี่ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
Reloading.
มาดิมาดิมาดิ reload เอากู reload ก่อน แม่งเล่นโดดดึงๆเลยอ่ะ เดี๋ยวนะมึง อยาก ให้กูด้วยเอาลูกซองนะเว้ย
The safe zone is shifting.
ถ้าได้ตะกี้ผมเอาลูกซองนี่คือมันตายนะ
Loadout airdrop incoming.
ถ้าเกิดว่าผมใช้ลูกซองนี่คือมันตายนะ เฮ้ยลูกซองมันมีแถวๆนี้ไหมวะ ไม่มีแล้วตายตายตายกูตายตายน่ะกูตายน่ะเฮ้ย เดี๋ยวดิ เหมือนว่าไอ้หมอนั่นมันต้องเล่นลูกซองครับถึงจะ
The safe zone has been redefined.
เล่น ได้
Reloading. Enemy hit. Good run, team. I'm in trouble. Reloading.
โอเค กระสุนจะหมดละ เหมือนว่าไอตัวนั้น
Reloading.
ถ้ามันเกิดใหม่
The safe zone is shifting.
มันเล่นในนั้นเว้ยมันเล่นผิว ไอตัวที่มันจะฆ่าผมอะ ผิวดี
Reloading.
อาจจะต้องใช้ลูกซองนะครับแต่ลูกซองตอนนี้ไม่มีเลย ผมไม่ได้เซตลูกซองไว้ในโหลดเอาด้วย
UAV support called in.
โอ้มันมาเล่นฝั่งนู้นหมดเลยไว้ไหนเห็นปะโอ้มันดัก ตายไป ไอ้บ้าแม่งบนมี
Let's go here.
เสือไหม
Enemy hit. Reloading.
กระสุนหมดทั้งสอง คิดว่าในสถานการณ์นี้ต้องใช้ปืนเดียวนะครับ
UAV support called in.
ยังไม่รู้
In trouble.
เอาดิ
Reloading. The safe zone is shifting. One less enemy.
มันต้องยิงให้ตายน้อง
UAV support called in.
หน้าหลังผมเลย เนี่ย
Enemy down. We're almost there.
เหลือตรงนู้น
Reloading. Double kill. Support called in.
เฮ้ย มันมาเนี่ยมันอยู่บนครับ
Reloading.
ผมเล่นไม่ได้มันอยู่บน โอ้ยบ้า มันอยู่ที่ต่ำกว่ามันนั้นอ่ะ
The safe zone has been redefined.
เฮ้ยนี่ เดี๋ยว
Trouble.
เอาดิ เอาดิ
Down.
อุ้ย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 โอ้โหอุ้ยอุ้ยพลาดเอ้ย
Target data deleted.
คุมปืนไม่แน่นครับนะตายเลยทีนี้ ต้องไปฝึกคุมปืนมาใหม่แล้วทุกคน ชิกูมาเดือดกูมาเดือด ปืนลูกซอง ปืนลูกซอง ภาวนา ลูกซอง ลูกซองลูกซอง ลูกซองไหมไม่ใช่ลูกซอง นี่แหละปืน กูได้ปืนแล้วกูได้ปืนแล้วมา กูแล้ว ตายนะตายนะ คือแบบปังไปนะไปนะ เฮ้ยน้องครับหยุดยิงครับน้องหยุดยิง ยิงอะไรกันนั่นมันตั้งหนาไม่ใช่ เฮ้ยมันยิงกันด้านบน พี่ขึ้นไปแล้วจ้ะน้องพี่ขึ้นไปแล้ว
Enemy hit.
ตายดิเป็นไง อย่าให้พี่ต้องใช้ลูกซอง
Reloading.
อย่าให้พี่ต้องใช้นะปืนเนี้ย
I'm in trouble.
เฮ้ยไอ้บ้า ไม่มีมาเรียเลยนะ โดนไหมล่ะโดนนะโดนนะโดนดิโดนดิ
Reloading.
โดนดิโดนดิ โอ้ยเหมือนผมจะได้ยินเสียงปีนบันได แต่ผมไม่ต้องปีนครับมันยิง อ้าวไอ้น้องบ่าวน้องบ่าวอะไรเนี่ยน้อง
Enemy.
เอ้าอะไรเนี่ย
Reloading.
มีอะไรคุยกันก่อน ตกอีกแล้วเฮ้ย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 สวยสวย เฮ้ย
Enemy hit.
อะไรเนี่ยอะไรเนี่ย
Reloading.
ตัวบนตัวบน ตัวล่างตัวล่าง
Kill.
เต็มหน้าแต่แก
I'm in trouble.
แล้วเดียวเว้ย
Reloading.
นี่เราโหด อย่าให้พี่ต้องใช้ลูกซองเลยน้อง reload reload กัน
Reloading.
เฮ้ยอย่าให้พี่ต้องใช้น้อง จะคิดจะสู้กับลูกซองงั้นเหรอ
Luna, you got this.
ฮ่าบาย เอา
I'm in trouble.
ลูกซอง100 เมตร ลูกซอง100 เมตร ดีเป็นไงลูกซอง100 เมตร หนุกเลยกูทีนี้ไป ไม่ต้องเล่นแล้วกูเล่นเอง
The safe zone has been redefined.
เดี๋ยวพี่เดี๋ยว
Let's go here. I'm in trouble.
นี่ทุกคน
Wicked sick! Reloading. Luna, you've got this.
มีตัวบนนะทุกคนเฮ้ยมันมา ตายนะ เอา
I'm in trouble.
ไปนอน
Reloading.
ตาย The next มันไม่มาด้วยทุกคน เงินผมโคตรเยอะ
UAV support called in.
นี่แหละ เดี๋ยวผมจะเดี๋ยวดูนะทุกคนเดี๋ยวผมจะโดดไปหลอยมัน แม่เนี่ย
Enemy hit. Reloading.
ดูก่อนดูก่อนดูก่อน ไปลาคนต่อ เหมือนผมจะเหมาะกับการใช้ปืนลูกซอง
Wicked sick!
โคตรชอบปืนไอ้นี่เหรอ100 เมตร100 เมตร
Reloading!
ชิบหาย โอ้เกือบโดน มาดิมาดิเอาดิ
Reloading!
ได้ไม่ได้ ผมยิงไม่แม่นด้วยต้องใกล้กว่านี้ เอามันหนีแล้วขี้ขาดว่ะ ขี้ขาดไปไป น่ะไปไปอ่ะยิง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 อ่ะยิงยิงยิง อ่ะยิงยิงยิง อ่ะรอ จะหนีกันทำไมแล้วเนี่ยฮะโอ้ต้องให้ตามต้องให้ตาม เนี่ย ต้องให้ตามนะ
Wicked sick!
เนี่ยไม่สู้กันดีๆอ่ะต้องให้ตาม อะไรเนี่ยอะไรเนี่ย แต่วะ ก็หนีเฉย
In trouble?
ไม่ได้ แต่ว่าไหนวะ โอ้ยคุณหนีไม่ได้ไม่ได้ น่า ไม่ได้ทุกคน อันนี้ต้องหนีจริงไอ้ชี่กูยอมตายเถอะเออ ตายนะ เอาดิเอาดิเอา ตายสองตายคู่เอาดิอ่ะตายคู่ตายคู่ ตายคู่ตายคู่แฟร์ ไม่ได้ เฮ้ยได้ สวยแล้วกูสวยสวยสวยไปด้วยเก็บปืนไปเก็บปืนกูเก็บปืนกู big boy big boy ปืนไกลไม่ต้องละ ลูกซอง100 เมตร กูหนีว่าขี้ขาด ไอ้พวกขี้ขาดเลย ไม่หนีเว้ย ชิบหายแล้วชิบหาย ไป โดนดิโดนดิ
Reloading. I'm in trouble.
เอ้า อะไรวะ ปึ้งโอ้ผมกำลังต่อนัดสอง ลองนี่ลองนี่ ขอแค่นัดหนึ่งอ่ะ โดน
Reloading.
แค่นัดเดียวผมก็ดีใจแล้ว
Loadout airdrop incoming. One less enemy.
ไป เจอปืนลูกรักพอดีเลยวะ เฮ้ย ทอง มาหมดแล้ว
UAV support called in.
เฮ้ยทุกคนผมอยากเล่นรถบ้าง รถ
The safe zone has been redefined.
เฮ้ยเดี๋ยวลองต้องลอง กูเรียกรถมาแน่เลย อ้าวรถอ่ะ เนี่ย รถ ยิงนัดหนึ่งอุ้ยเหี้ย เกือบโดนรถ ไป กูเจอ สอนท้ายพี่สอนน้องพี่บ้า สอนท้ายบ้า มันยิงนั่นน่ะมันยิงนั่นน่ะ พี่บ้า หล่นไหลพี่บ้าหล่นไหล ชิบหายไม่ได้ ไม่ได้ปะ ได้ <laughs> สามคนทุกคนเหลือสองคนสุดท้าย ชิบหายไม่ได้ ผมเล่นรถไม่ได้แล้วน่ะ
Enemy hit. Reloading.
รถก่อนชิบหายมันจะหันมาทำไมมันน่ะ
Good run, team.
พอดี
The safe zone is shifting.
ตายนะ
Reloading.
เดี๋ยวไม่ได้ ทำไมเป็นอย่างเงี้ย <laughs> เอ้าทำไมเป็นอย่างเงี้ยทุกคน เฮ้ย มันใช่เหรอ มันใช่เหรอฮะ ใช่เหรอ รู้สึกว่าลูกซองผมมันฝืดๆไปทุกคน สงสัยต้องเอาลูกซองมาทำความสะอาดบ้างแล้ว โอเค